ผมมันโง่เองอะ ที่ใช้วิธีโง่แบบนี้อะ
ฉันว่าล่ะ ว่าแกต้องมา นายออส นายปิดประตูทำไมฉันจะขึ้นรถ
ผมขอโทษครับคุณแพม คือ ผมจำเป็นต้องใช้เงินนี้จริงๆ ถ้าผมมีให้เมื่อไหร่ผมจะรีบคืนเลยครับ
นายพูดอะไรของนายอ่ะ นั่นมันเงินลงทุนของลูกค้าฉันนะเปิดประตูเดี๋ยวนี้
ผมขอโทษจริงๆครับ
นายออส นายออสนายออสหยุดนะ โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย
ขอบคุณคุณบานนะครับที่ยอมร่วมงานกับ
พี่เล็กพี่ยังมานั่งสบายใจอยู่ได้ พี่รู้ไหมไอ้คนขับรถที่พี่บอกว่าไว้ใจเนี่ย มันเอาเงินเราแล้วก็หนีไปแล้ว
แพมพูดอะไรเนี่ยเขานิสัยดีมากเลยนะ
เหรอ มันล็อกประตูรถใส่ฉัน แล้วมันก็เอาเงินที่เราจะลงทุนกับลูกค้าเนี่ยหนีไปแล้ว แล้วทีนี้เราจะทำยังไงอะ โอ๊ย
นี่แพมพูดจริงเหรอ ไอ้ชั่วเอ้ย พี่อุตส่าห์สงสารมันให้งานมันทำ ทำแบบนี้กับพี่ได้ไง
พี่เล็ก พี่เป็นไร พี่เป็นไร โรคหัวใจพี่กำเริบอีกแล้วเหรอ ใจเย็นนะพี่เล็กใจเย็นก่อนใจเย็นอ้าวพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก ฮัลโหลค่ะรถโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ค่ะ รีบค่ะ
นี่ครับคุณหมอเงินค่าผ่าตัดของเมียผมคุณหมอช่วยผ่าตัดให้เมียผมหน่อยนะครับนะครับ
ได้ค่ะ คุณรออยู่ข้างนอกนะคะ
ถ้าเรายังอยู่ ตำรวจก็ต้องตามจับเราสิ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ หายสารเลวนั้นเจอไหม
ยังไม่เจอเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราได้เบาะแสของภรรยาเขาแล้ว เขากำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
พาฉันไปหน่อย
เชิญค่ะ ขอโทษนะคะ คนไข้ที่ชื่อดิว พักอยู่ห้องไหนคะ
ห้องสามศูนย์สามค่ะ เมื่อวานสามีคนไข้เพิ่งมาจ่ายค่าผ่าตัด ตอนนี้น่าจะพักฟื้นอยู่ค่ะ
ที่แท้ มันก็ขโมยเงินมาจ่ายค่าผ่าตัดให้เมียมันนี่เอง
อ๋อสวัสดีค่ะคุณตำรวจ มาหาฉันมีอะไรเหรอคะ
นายโอ๊ตอยู่ไหน
พี่โอ๊ต ทำไมเหรอคะ ตั้งแต่ฉันฟื้นมาฉันก็ไม่เห็นเขาเลยค่ะ อ๋อ คุณเป็นหัวหน้าพี่โอ๊ตใช่ไหมคะ
มันขโมยเงินฉันไป และเอาเงินมาจ่ายค่ารักษาให้เธอ แล้วยังทำให้ผัวฉันต้องเสียชีวิต เพราะโรคหัวใจกำเริบอีก แล้วเธอรู้ไหม ว่าเขาไว้ใจผัวเธอขนาดไหน แต่เนี่ยเหรอ สิ่งที่เขาตอบแทนกลับมา เธอเป็นเมียมัน เธอก็ต้องรู้สิ ว่าผัวเธอมันอยู่ไหนอะ รีบบอกมาซะ
จริงเหรอคะคุณตำรวจ
จริงค่ะ
โธ่พี่โอ๊ต ทำไมทำแบบนี้
เลิกแสดงละครได้ละ บอกมาซะว่ามันอยู่ไหน
คุณ
รีบบอกตำรวจไปสิ
คุณใจเย็นก่อนค่ะ เขาไม่รู้หรอก เรื่องตามหาคนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเถอะค่ะ
งั้นพวกคุณก็ต้องตามตัวมันกลับมาให้ได้
ดิว ดิวกลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง หายดีแล้วใช่ไหม
พี่ทำแบบนั้นทำไม รู้ตัวไหมว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ดิวรู้เรื่องแล้วเหรอ ตำรวจก็คงมาหาดิวแล้วสินะ พี่ขอโทษแต่ถ้าพี่ไม่ทำวิธีนี้ พี่ก็ไม่รู้หาเงินจากไหนมารักษาดิวแล้วอะ
พี่รู้ไหม ว่าคุณเล็กเขาไว้ใจพี่มากขนาดไหน แต่ดูสิ่งที่พี่ทำกับเขาสิ เขาเสียความรู้สึกมากนะ
พี่รู้ แต่พี่หมดหนทางแล้วจริงๆอ่ะดิว เงินแค่นั้น มันคงไม่เดือดร้อนเลยสำหรับพวกเขาหรอก พี่จะหนีไปอยู่ต่างประเทศ พี่จะรีบหาเงินเอาไปคืนให้คุณเล็กถึงกับมือเลยอะ
มันสายไปแล้วล่ะ เพราะคุณเล็กเขาเสียใจกับการกระทำของพี่ จนเขาหัวใจกำเริบ แล้วเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ดิวว่าไงนะ
พี่ฟังไม่ผิดหรอก คุณเล็กเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ขอโทษ
ชีวิตของแก ต้องแลกกับชีวิตผัวฉัน
คุณจะทำอะไรกับผมก็เชิญเลยครับ ผมขอโทษ ผมไม่รู้จะทำไงแล้วอะ เอาเลย
นี่หยุดนะ ถึงคุณจะทำร้ายเขาไป ยังไงคุณเล็กเขาก็ไม่ฟื้นหรอกค่ะ อย่าทำอะไรเขาเลย ฉันรู้ ว่าผัวฉันมันผิด แต่ฉันก็พาตำรวจมาจับเขาแล้วไง คนเรา ถ้าทำผิดยังไงก็หนีไม่รอดหรอกค่ะ
แกหุบปากไปเลย คนที่เสียชีวิตอ่ะ มันไม่ใช่ผัวของแกไง
คุณเชื่อเขาเถอะนะคะ ถ้าคุณทำร้ายเขา คุณต้องติดคุกนะคะ
คนตำรวจรีบจับตัวมันไปซะ ฉันไม่อยากเห็นหน้ามันอีก
คุณเล็ก
พี่ ฉันรักพี่นะ แต่ฉันไม่อยากให้พี่ต้องมีชีวิตหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปแล้ว ฉันจะรอนะ คุณคะ ฉันต้องขอโทษแทนสามีฉันด้วยนะคะ แล้วเงินที่เขาขโมยคุณไป ฉันจะรีบชดใช้ทั้งหมดค่ะ ฉันขอโทษนะคะ